มันมีสัญญาณดีคือ ผู้ รักษาการตำแหน่ง สังฆราชไทยขณะนี้เนี่ยให้สัญญาณว่าเอาเราตั้งชุมชนหรือว่าหมู่ชุมชนตั้งหมู่ศีลห้า ต้องมีชุมชนศีลห้าให้ได้ มันเป็นสัญญาที่ประเสริฐมาก ถ้ารัฐขานรับและเอาจริงเลยเป็นกฎของกระทรวงมหาดไทย แล้วก็สมทบด้วยกระทรวงอื่นๆทั้งกลาโหมทั้งกลุ่มของนักบริหารนักข้าราชการ ทำให้ทั่วประเทศ นะทั่วประเทศ เป็น อะไรนโยบายอะไรระดับชาติ วาระแห่งชาติเลย แม้ศัพท์คำว่าวาระแห่งชาติก็ลืม ใช้ ศีลห้ากันทั้งประเทศนี่เป็นวาระแห่งชาติ แม้ศีลห้าจะได้แค่กายกับวาจา คุณตั้งกฎเลยออกนิติในสนช.เอาเลย จะทำยังไงให้มีพยัญชนะพลความ ให้คนนี่ต้อง รับโทษถ้า ละเมิดศีลห้าหรือว่าศีลห้านี่มีคุณสมบัติน้อยไปหน่อย ต้องใช้พลความกำหนดขีดขอบเขตภาษาให้ดีว่า หรือมีทางเปิดให้ถ้าชุมชนไหนนี่นะเป็นชุมชนที่ พัฒนาศีลห้าได้ดีนี่หาทางให้รางวัลหาทางให้เจริญให้ตำแหน่งหน้าที่ต้องใช้วิธีนี้ ให้คนมีศีลนั่นแหละ แม้แค่กายกับวาจาก็เจริญแล้ว คนในประเทศไม่ฆ่าสัตว์ คนในประเทศไม่เอาทรัพย์ที่ไม่ใช่ของของเราไม่เอาของของใคร คนในประเทศมีกามก็แค่เพศก็แค่ผัวเดียวเมียเดียวจริงๆไม่ได้บ้าบอเหมือนอย่างยุคนี้ นะ ไม่พูดปด ไม่เอาแม้แต่ไว้ทลายอะไรก็ไม่เอา ไม่พูดปด ไม่มีอบายมุขเข้าใจว่าอบายมุขคืออะไรจริงๆแล้วหลุดกันมาจริงๆเลยประเทศไม่เจริญเอาคอของโพธิลักษณ์ไปตัด500เที่ยวเลย เที่ยวเดียวก็ตายแล้วขอให้ตัดซ้ำอีกนะให้มันน้ำใจไง500เที่ยวเลย แค่กายกับวาจานะถ้าสามารถมีนิตินัยคุมได้เท่านั้นก็ใช้ได้แล้ว ยิ่งปฏิบัติเป็นใจจริงเลยว่าใจมีศีลห้าจริงโอ้ยใจไม่เอาหรอกของของคนอื่น ใจไม่ฆ่าหรอกสัตว์ ใจมีกามก็แค่ผัวเดียวเมียเดียวก็เหลือทุกข์แล้วโอ้ยเมียผู้เดียวมันก็สิตายเพราะแห้ง ไปหาเหตุหาผีมาอีกมันจะไหวบ่ เมียเดียวผัวเดียวก็เหลือกินแล้วรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็ประมาณนี้ก็พอแล้วกามารมณ์กามคุณก็แค่นี้แหละประมาณไว้ หนักกว่านี้ถือว่าเป็นอบายมุข ถือว่าเป็นอบายถือว่าเป็นเกินขอบเขตที่เรากำหนดแล้ว ถ้าคนรู้จักการกำหนดแล้วปฏิบัติประพฤติอย่างจริงอย่างนี้แล้วทำให้ใจมันลดจริงๆเห็นสัตว์เป็นเพื่อนทุกข์จริง มนุษย์ด้วยกันนี่เป็นเพื่อนได้ยังไง สัตว์เดรัจฉานก็ยังห่างไปหน่อย สัตว์เดรัจฉานเขาก็เป็นเพื่อนทุกข์เป็นร่วมผัดสัตว์ร่วมวัฏสงสารนี้ ไม่ทำร้ายกันเพราะถ้าจิตมันมีเมตตาออกไปเรื่อยๆคนชนิดนี้แหละเป็นคนเจริญ คนเอามาให้แก่ตัวสะสมกอบโกยแล้วไปติด ถูกทุนนิยมครอบงำได้เป็นของตัวแล้วไม่พอเอาไปออกปันผลเอาไปออกดอกออกงอกออกเงยดูดมาให้เอกแก่ตัวเองไม่ได้จะจบแทนที่มันจะมีมากเกินแล้วมันก็สะพัดให้คนอื่นบ้างสิไม่หรอก สร้างค่ายกลทุนนิยมเอาไปออกดอกเอาไปปันผลเอาไปซื้อหุ้นเอาไปลงทุนเอาไป ให้คนยืมคิดดอกเบี้ยแพงๆ ถ้ามันไม่ ให้ก็ไปข่มขู่มันดีไม่ดีฆ่าทิ้ง เชือดไก่ให้ลิงดูมันจะได้กลัวๆเป็นวิธีการของคนเลวของ พวกนักเลงโตพวกอะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลย นะ เพราะถ้าเราไม่แก้ประเด็นเก่าๆพวกนี้เมืองไทยเป็นได้อาตมายังเห็นว่าเป็นได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าตื่นตัว เข้าใจตีให้แตกว่าแบบคนจนหรือเศรษฐกิจพอเพียงหรือขาดทุนของเรากำไรของเราเนี่ย หรือทฤษฎีโลกุตระของพระพุทธเจ้านี่คืออะไร มาศึกษา ค้นคว้าวิจัยให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้ดีๆแล้วเราจะ ทันที ปฏิรูป